สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Go Toy ครับ วันนี้จะมีโมเดลจากภาพยนตร์เรื่อง Eternal สั่งมาเป็นเซตเลยครับทั้งหมด 11 ตัว จะมาดูกันมีตัวอะไรมั่ง โอเค ตัวแรกนะครับ เป็น Eternal หัวหน้าทีมชื่อว่า Ikaris ซึ่งทุกคนจะบอกว่าเป็นซูเปอร์แมนของฝั่งมาเวลนั่นเอง เพราะว่าพลังคือสามารถยิงแสงอันทรงพลังออกจากตาได้ แล้วก็ร่างกายที่แข็งแรง ของที่ให้มาก็เป็นตัวอิคาริสมือหนึ่งคู่ แล้วก็หัวหนึ่งหัวที่เป็นลักษณะการปล่อยเลเซอร์ออกจากตานะครับ ไม่มี buff นะครับกล่องนี้ นี่ครับ แกะออกมาก็จะเป็นอย่างนี้ เราจะไปกันไวๆ นี่ครับ นี่ตัวที่หนึ่ง ส่วนนี้เป็นมือแบบไม่ใช่กำปั้นครับ อันนี้หัวนะครับ แบบปล่อยลำแสงครับ ตัวที่สองก็จะเป็นหัวหน้าทีมนะครับ ชื่อว่าเอเจกเป็นหัวหน้าทีมของ Eternal นะครับ ตัวนี้ผมไม่แน่ใจพลังเป็นอะไรนะ แต่สามารถที่จะสื่อสารกับ Celestial โอเคของที่ให้มาก็เหมือนกับ Ikaris นะครับ ก็มีตัวนะครับ มีหัวมาให้หนึ่งหัวแบบไม่ใส่มงกุฎ แล้วก็มืออีกหนึ่งคู่ครับ นี่นะครับ สวยสง่ามาก มีผ้าคลุม สีสันก็สวย ให้มือมาหนึ่งคู่เหมือนกันครับ แบบแบมือ หลังๆมานี่มือผมว่าทำได้ดีนะ เหมือนของจริงเลย อันนี้หัวนะครับ เปลี่ยนได้ สามารถเปลี่ยนได้ ตัวต่อไปนะครับ เดี๋ยวแล้วกัน 3 ตัวแรกที่ผมหยิบมาเนี่ย ไม่มี buff เลยสักตัวนะ ตัวเมื่อกี้ก็ไม่มี ตัวของเอเจกนะครับ ไม่มี buff อิคาริสไม่มี buff เทียน่านะครับ เทียน่า ตัวนี้ก็ไม่มี buff นะครับ ที่ให้มาก็มีตัว มีอาวุธ 3 อย่าง ไม่ใช่ 3 สิ มี 4 แบบ มีตรงนี้ด้วย เล็กๆ 4 แบบก็มีมือหนึ่งคู่นะครับ พลังของเทียน่าก็คือสามารถใช้เรียกอาวุธพวกนี้มาได้ เป็นเหมือนพลังงาน cosmic อะไรพวกนี้ จะเน้นการต่อสู้แบบระยะประชิดนะครับ ตัวนี้ สวยมีผ้าคลุม ส่วนผ้าเนี่ยเป็นพลาสติกนิ่มๆนะครับ แต่รู้สึกมันจะหลวมๆหน่อย ใบหน้าสวยเหมือนพวกเทพีเลย เหมือนนางฟ้าอย่างนี้ แอนเจลิน่าโจลี่ ก็ให้มือมาหนึ่งคู่นะครับ ก็อาวุธทั้ง4แบบ 4 แบบนี้เลย มือนี้สำหรับจับอาวุธ ตัวต่อไปนะครับ เซอร์ซี่ อันนี้ก็เหมือนกับเป็นนางเอกของเรื่องเลยนะครับเนี่ย เพราะเวลาในหนังส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่กับเซอร์ซี่ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยเผลอเยอะที่สุดใน Eternal หรือเปล่า แต่เปิดตัวมาก็เป็นเซอร์ซี่แล้ว ตัวนี้มี buff นะครับ buff จะได้เป็นขานะครับ ขาขวานะครับ ขาขวาของยูกาเมส ไม่ค่อยมีอะไรมาก ตัวนี้พลังของตัวนี้ก็คือสามารถเปลี่ยนสสารทุกอย่างให้เป็นสสารอย่างอื่นได้นะครับ อย่างเช่นเปลี่ยนน้ำเป็นทองคำอย่างเงี้ยอาจจะได้นะ ไม่แน่ใจว่ามีข้อกำหนดอะไรหรือเปล่าสำหรับพลังของเธอนะครับ แต่เธอสามารถเปลี่ยนอินทรีย์วัตถุเนี่ย เนื้อสัตว์เนี่ยเป็นต้นไม้ก็ ในหนังนะครับก็ไม่มีอะไรมากรู้สึกว่าแขนขยับง่ายมากเลยให้มือมาหนึ่งคู่นะครับเป็นกำปั้นกับชี้นิ้วแบบนี้มันขาซ้ายนะครับขาซ้ายตัวต่อไปก็จะเป็นสไปร์ตัวนี้ตัวค่อนข้างเล็กนะครับเพราะว่าเป็นเด็กนั่นเอง พลังของตัวนี้ก็คือสร้างภาพลวงตาได้นะครับกล่องนี้ที่ให้มาก็จะมีตัวมีมือหนึ่งคู่แล้วก็ buff ของกิลกาเมสครับเป็นลำตัวนะครับ ตัวจิ๋วนะครับไม่แน่ใจนี่เป็นตัวแรกของ Marvel Legends หรือเปล่าที่ทำทรงเด็กแบบนี้ ลองยืนเทียบกับเซอร์ซี่ดูนะครับก็จะตัวเล็กๆกว่าตัวเตี้ยกว่าแต่ใบหน้าค่อนข้างใหญ่นี่มือแบบกำปั้นนะครับให้มาหนึ่งคู่อันนี้เป็น buff ของกิลกาเมสตัวต่อไปนะครับตัวตลกของเรื่องเลยตัวนี้ชื่อว่าคินโกะนะครับใน comic รู้สึกตัวนี้จะเป็นเหมือนคนจีนลักษณะชุดเกราะญี่ปุ่นหรือจีนเนี่ยไม่แน่ใจแต่ในหนังก็จะเป็นแขกๆหน่อยมีตัวครับแล้วก็มือหนึ่งคู่เหมือนกันแล้วก็มี buff เป็นแขนของกิลกาเมสนะครับพลังของตัวนี้นะใช้พลัง cosmic แปลงเป็นพลังงานแบบปล่อยยิงระยะไกลได้ตัวนี้จะใช้โจมตีระยะไกลนะครับ ใส่มือที่เป็นยิงกระสุนมาให้เลยตัวนี้จะให้มือมาทั้งหมด3ข้างเลยนะครับอ๋อ2ข้างถูกแล้วอันนี้เป็นมือของกิลกาเมสนี่ครับ มือซ้ายของคินโกนะครับก็แถมมือมาให้ตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้ดรูอิกนะครับตัวนี้ก็จะให้ตัวให้มือหนึ่งคู่แล้วก็ให้ buff หัวของกิลกาเมสครับพลังของดรูอิกก็คือสามารถสะกดจิตคนได้นะครับก็สามารถควบคุมคนนั้นได้เลยแต่การสะกดจิตเนี่ยสามารถสะกดจิตได้ทีละเป็นกองทัพเลยนะครับดรูอิกนี่โหดมาก ชุดเงาวับเลยเหมือนดาราเกาหลีเลยตัวนี้ให้มือมาหนึ่งคู่นะครับมือขาว นี่เป็นหัวกิลกาเมสมองไกลๆนะว่าหว่องคู่หูของด็อกเตอร์สเตรนจ์ตัวต่อไปก็เป็นฟาสโตสนั่นเองพลังของเขานั้นไม่ใช่สำหรับการต่อสู้นะครับแต่เป็นการคิดค้นแต่ก็สามารถใช้ในการสู้ได้สามารถเปลี่ยนพลัง cosmic ให้มาเป็นนวัตกรรมใหม่ๆสิ่งของใช้งานให้เกิดประโยชน์ได้เป็นอาวุธก็ได้ตัวนี้เปรียบเสมือนเป็นช่างประจำทีม Eternal นะครับของที่ให้มาก็มีตัวมีมือสีดำหนึ่งคู่แล้วก็ buff ขาของกิลกาเมสนะครับ ช่างประจำเรือมีตำหนิตรงนี้ด้วยดูสิครับสีมันลอกติดกับพลาสติกนี่เป็นมือแบบกำหมัดหนึ่งคู่นะครับเอาไว้ต่อยหน้านี่ก็เป็นขาขวาของกิลกาเมชตัวต่อไปตัวสุดท้ายของทีม Eternal อันนี้คือตัวสุดท้ายที่เป็นกล่องแบบนี้นะครับมาการีนะครับเป็นคู่จิ้นของดูอิกเป็นผู้เหมือนผู้พิการไม่สามารถพูดได้แล้วก็ไม่ได้ยินเสียงครับแม้แต่ Eternal เองก็มีข้อบกพร่องนะครับ เท่มากแกะมาเป็นท่านี้เลยถ้ากำลังวิ่งครับให้มือมา2คู่นะครับเป็นกำหมัดอีกเป็นมือ I love you ไม่ต้องเป็นมือนี้ผมไม่เข้าใจนะอันนี้ก็จะเป็น buff สุดท้ายนะครับเรามาประกอบ buff กันนะครับใส่ขาก่อน มือซ้าย สุดท้ายเป็นหัว นี่ครับกิลกาเมส นึกว่ามาจากแอสการ์ดมีกำปั้นที่แข็งแกร่งมากนะครับ สามารถตบพวก Deviant กองไปกับพื้นได้เลย เรียกได้ว่าเป็นตัวแท้งประจำทีมเลยทีเดียว โอเคก็ครบทุกตัวแล้วยังเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้นั่นเอง ตัวนี้มีชื่อว่าโครครับ เป็น Deviant คือ Deviant อ่ะ จริงๆแล้วถูกสร้างมาก่อน Eternal ด้วยซ้ำ สร้างขึ้นโดย Celestial ที่ชื่อว่าอาริเชน สร้างขึ้นมาไว้ที่บนโลก หน้าที่ของมันก็คือคอยปกป้องดูแลชีวิตผู้คนนะครับ ประชากรโลก แต่มันเกิดข้อผิดพลาดตรงที่ว่ามันดันไปกินพวกมนุษย์นั่นเอง จากนั้น Celestial Arishem ก็ได้สร้าง Eternal มา 10 คนเพื่อกำจัด Deviant แล้วก็เป็นผู้ปกป้องประชากรแทน Deviant นั่นเอง ตัวนี้นี่ตัวใหญ่มาก กล่องเป็นนี้ครับ นี่มีสี่ตาครับ นี่ สีสวยดี กล่องมีสองชั้นนะครับ อะไรก็ไม่รู้ยิกยิกยือเหมือนงูเลย นี่นะครับ เทียบกับอิคาริสนะครับ โหตัวสูงมาก สิ่งที่แถมมาก็เป็นตัวนี้ครับ มือแบบยิกยิกยือเนี่ยถอดเปลี่ยนได้ครับ นี่นะครับ โอ้ย จะไปตั้งไงตั้งไม่อยู่นะครับแบบนี้ ตรงนี้เหมือนวีนอมเลย อันนี้ก็จะใส่ข้างหลังมันนะครับ อ๋อ เหมือนหางเลยครับ หางมันนะนี่ เหมือน อันนี้หางมีสองหาง สองหางนะครับ เท่อยู่นะ โอเค เรามารวมญาติกัน โอเคครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ